คริส ผมซื้อให้ใหม่ก็ได้นะเรื่องสบู่ตานกแก้ว
After what she's done to us,
มันไม่มีทางที่จะซื้อแทนกันได้หรอก นะ
how many of our men are dead because of that bitch?
เรื่องสบู่ ตานกแก้วอ่ะ
I'm right there with you.
มันหายากแค่ไหน หัวหน้า เข้าใจผมหน่อย บางทีผมอาจจะซื้อให้ก็ได้
If you hadn't been blinded by vengeance, you could have prevented some of those deaths.
ไม่ว่าจะเป็นเม กาโลตัส บิ๊กซี อะไรก็ได้เซ็นทรัลผมซื้อให้หมดหุบปาก
Do you even care about
คริสคิดดีๆนะ แค่ไปซื้อใหม่อ่ะมันไม่ตายหรอก
I feel sorry for all the men that died
วอยหุบปากแค่ซื้อใหม่มึงเป็นอะไรฮะแค่นี้มีปัญหากูมากเลยเหรอต่อยกันเปล่า ไอ้คริส
What happened to the legendary Chris Redfield, huh?
มึงนี่มันเป็น เด็กงองแงเด็กปัญญาอ่อนไอ้ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกมึงแค่นี้มีปัญหากับกูขนาดนี้เลยเหรอ
What happened to you?
ยี่
I'm going after
กูไม่อยากซื้อใหม่
H Q, this is Alpha Leader.
เอช คิวติดต่อหาคนที่หาสบู่
The location of Ada.
ตานกแก้วผมหาให้เจอผมต้องการหัวหน้าผมซื้อใหม่ก็ได้
Someone's got to keep an eye on it.
ถ้าเรื่องแค่เนี้ย
I didn't want them to.
คิดกันไม่ได้ก็ไปตายเหอะ ไอ้เหี้ยจะซื้อให้แม่งก็เรื่องมากสัตว์